ตรงนี้มีอะไรสวัสดีครับ นกกระจาบสร้างรังนะครับ คือช่วงสร้างรังเนี่ย อื้อหือ เสียงจะเจี๊ยวจ้าวมากนะครับผม แล้วก็มัน คือมันยังไงอะ <laughs> มันดูดีกว่าตอนที่ทำรังยาวๆนะครับ ถ้าทำรังยาวๆแล้วเนี่ยมัน มันจะเงียบ ไม่เจี๊ยวจ้าวแล้วนะครับ หมายความว่าตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่เลย แข่งกันสร้างรังนะครับผม เพื่ออวดโฉมอวดตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันไหนไม่พอใจก็ไปแอบรื้อรังกันทิ้งนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม จากที่ผมได้เฝ้ามาหลายครั้งแล้วนะครับ เรื่องกระจาบนะ ก็เมื่อก่อนก็ถ่ายเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้ลงจริงจังนะครับ เนี่ยแหละครับ เจียวเจ้าแบบเนี้ยท่านผู้ชม เวลาเขาแข่งกันทำรังนะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ คือมีลูกมีไข่ป้อนเหยื่อแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เก็บภาพเก่าๆนะครับ ที่ผมเก็บไว้เนี่ยนะครับ เอามาให้ชมกันอีกอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ที่ไม่เคยได้ลงเลยนะครับ ก็ยืนวันไหนว่างๆก็ยืนถ่ายเป็นวัน <laughs> นะครับ คือส่วนตัวก็ชอบด้วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ มันสั่นหน่อยนึง เพราะผมยืนบนตะแกรงเหล็กนะครับ พอดีตะแกรงเหล็กเนี่ยมันไม่แน่นนะครับ แล้วก็เวลาเราขยับตัวมันก็มันก็จะสั่นนะครับ ทำให้ภาพเนี่ยสั่นไปด้วยนะครับ ก็นี่เป็นอีกช่องนึงนะครับ ผมของพรานมังกรกำแพงเพชรนะครับ หรือว่าช่องของพรานมังกรนะครับ แล้วก็อีกช่องนึงก็ธรรมชาติกับพวกเรานะครับ อันนั้นก็ใช่นะครับผม โลโก้ข้างบนก็จะเหมือนกันนะครับ เจอไปเจออะไรก็จะถ่ายลงมาลงนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ กับธรรมชาติส่วนตัวชอบนะครับ ยามว่างของเรานะครับผม เนี่ยครับ มีทั้งต้นมะพร้าวนะครับผม แล้วก็ช่วงที่มะม่วงนี้กำลังออกช่อนะครับ แต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับผมเงียบทุกรังมีมีลูกหมดแล้วนะครับ มะม่วงก็โตแล้วนะครับ แต่ความฉลาดของกระจาบ ที่ว่าทำช่อมะม่วงผมก็กะว่า เอ้ย มันจะต้องลงมาเนาะ เขากัดทิ้งหมด <laughs> คือคนเจ้าของไม่ต้องกินอ่ะ <laughs> ถ้าช่อตรงไหนมีมีไอ้รังไหนมีมีลูกมะม่วงจะโตเนี่ยแกกัดขั้วทิ้งหมดครับผม ลูกมะม่วงไม่ต้องไปกิน <laughs> ฉลาดนะครับผมคือไม่ไม่ให้ถ่วงรังหนักลงมานะครับ ประมาณนั้น นี่แหละครับ นกกระจาบผมถึงบอกว่ามันฉลาดมากนะครับ บางทีอาศัยทำใกล้ๆรังผึ้งรังแตนนะครับ ความฉลาดของเขา ส่วนอันนี้ไม่มีรังแตนไม่มีรังผึ้งนะครับ แต่มามาเยอะเลย นะครับ ต้นมะพร้าวนะตอนนี้รอบเลยนะครับ เต็มหมด พี่เขาบอกเข้ามาถ่ายที่นะครับ เจ้าของเจ้าของที่เขานะ รู้จักกันครับผม อยู่ไม่ห่างจากบ้านผมเท่าไหร่นะครับ ก็เราก็เกรงใจก็ถ่ายตรงนี้แหละนะครับผม จากบ้านผมไปนะครับ บ้านน้องสาวบ้างบ้านผมบ้างอะไรเงี้ย มันซูมถึงนะครับผม ก็ยังได้ความคมชัดอยู่นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดทั้งสามเพจนะครับ สวัสดีครับ